ครับในส่วนของ ECM 770 นะครับ ทางหน้าจอจะมีปุ่มกดด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับซึ่งจะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่จะทำงานตาม ฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว F1 F2 F3 F4 จะตรงกับหัวข้อที่อยู่ด้านบนล่างหน้าจอ นะครับซึ่งการ setting เบื้องต้นนะครับเราจะเข้ามาในฟังก์ชัน setting ก็คือปุ่ม F4 นะครับในหัวข้อ set หลังจากนั้นเราเข้าหัวข้อ Meter หลังจากนั้นเรากดปุ่ม F3 นะครับ เพื่อหาหัวข้อที่ชื่อว่า CT เมื่อเจอคำว่า CT แล้วกด F2 นะครับ หลังจากนั้นตัวอุปกรณ์จะให้เราใส่ password ของตัวอุปกรณ์นะครับโดยการกดปุ่ม F3 ที่ตรงกับคำว่า code หลังจากนั้นให้เราใส่ default password ของตัวอุปกรณ์ก็คือ 1 นะครับกดปุ่ม up ที่ตรงกับ F1 เมื่อเลขขึ้นเป็น 1 แล้วเรากดปุ่ม F3 ที่ตรงกับว่า enter นะครับ จากนั้นตัวอุปกรณ์จะอนุญาตให้เรา ปรับค่านะครับซึ่งจะมีปุ่มคำว่า edit ขึ้นเรากด F3 ครับ edit อันนี้ก็จะเป็นการ set CT ฝั่ง primary นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น CT ขนาด 1,500/5 นะครับ เราก็จะกด up เพื่อปรับค่า นะครับ เป็น 0 อันนี้จะเป็น 5 left 1,500/5 จากนั้นเมื่อเป็นค่าที่เราต้องการแล้วเรากดปุ่ม enter ที่ตรงกับ F3 ตอนนี้จะเป็นการเรียบร้อยครับปรับค่า CT หลังจากนั้นเราไปหัวข้อถัดไปครับ ก็จะเป็นหัวข้อโหมดครับก็กด F1 ที่มันตรงกับโหมด <coughs> จากนั้นกด F3 ครับเพื่อแก้ไข ซึ่ง ตามปกติ Digital Power Meter ตัวนี้ก็จะ wiring เป็นแบบ3เฟส4สายนะครับแล้วก็เลือกให้มันเป็น 4Y ซึ่งมันเป็น 4Y อยู่แล้ว เมื่อเลือกแล้วเรากด Enter นะครับ อันนี้จะเป็นการเซตเบื้องต้นเรียบร้อยต่อไปจะเป็นการเซต <coughs> ทั้งการสื่อสารนะครับ ถ้าเรากด F4 ถอยหลังมา หาหัวข้อที่ชื่อว่า com นะครับซึ่งตรงกับ F2 แล้วส่วนด้านล่างซ้ายก็จะขึ้นคำว่า Meter address กับ Meter baud rate นะครับเราจะมาเซต address กันก่อนก็คือ F1 เรากด F3 เพื่อ edit นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น address 10 นะครับ เราก็จะปรับ หลักหน่วยให้เป็น 0 โดยการกดปุ่ม F1 เลื่อนค่าปุ่ม F2 และ F1 เพิ่มค่าเป็น 10 จากนั้นเรากด Enter ครับเพื่อยืนยันปุ่ม F3 เป็น 10 เรียบร้อย ต่อไปหัวข้อถัดไปกด F4 ครับถอยหลัง จะเจอคำว่า Meter Baud Rate นะครับ กด F2 ครับ แล้วกด F3 เพื่อ Edit หลังจากนั้นเราใช้ F1 ครับเพื่อปรับค่า ซึ่งผมจะเซตไว้ที่ 9,600 นะครับเมื่อเจอแล้วเรากด Enter เพื่อตกลง นี่ก็เป็นการเซตตั้งค่าเบื้องต้นของ ECM 770 นะครับ เมื่อเสร็จแล้วกด F4 เพื่อถอยหลัง ไปหน้าหลักนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ECM 770